สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านครับผม โอ้บ่มีคลิปให้พี่น้องเลยรับชมโดนแล้วพี่น้อง ตั้งแต่ใส่รอบกบพุ่นนะครับ ช่วงว่างหันซ้อมกีฬาเปตอง มันเป็นกีฬาของอบตครับพี่น้องเลยต้อง บ่ได้แบบไปหาอยู่หากินเลยครับพากันซ้อมกีฬาแล้วก็ เมื่อวานก็เป็นมื้อสุดท้ายมื้อชิงชนะเลิศเนาะครับเนาะเมื่อวานเนี่ย ครับกีฬาอบตก็มีอยู่สามมื้อครับพี่น้อง เสร็จสิ้นแล้วครับผม เสร็จสิ้นแล้วเมื่อวานก็มื้อชิงครับชิงชนะเลิศ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ว่างพี่น้องมาเนี่ยออกมาหาอยู่หากินแล้วพี่น้องมาเนี่ย เดี๋ยวลองมาใส่หนู ดักหนูให้พี่น้องมั้งพี่น้อง ผมมีคลิปให้พี่น้องเลยรับชมโดนแล้วครับ ออกมาหาอยู่หากินน้ำครับผม มาหมายเก่าหมายเดิมครับ เป็นปลาเนี่ยครับ ปลาตรงหน้าห้างครับผม เดี๋ยว ขอ ขอหาหม่องใส่ก่อนเด้อพี่น้องเราบ่รู้ว่ามันจะเป็นแนวไหนช่วงที่ผมมาตะพุ่นกะ มันยังมีน้ำอยู่พี่น้องอันนี้คือว่าน้ำแห้งหมดแหละบ่รู้ว่าจะมีหม่องใส่บ่ กลับของเฮาก็ไม่กลับโมดิฟายแล้วพี่น้อง ครับ กับโมดิฟายยี่สิบหลังครับผมแล้วก็เหนียวของเฮาเป็นเหนียวข้าวโพดครับ ขีดด้วย ขีดด้วยน้ำยาดาวนี่เด้อพี่น้อง กับยี่สิบหลังครับผม ไปขอตัวใส่ก่อนพี่น้อง บ่รู้ว่าจะมีหม่องใส่หรือเปล่าก็บ่รู้ครับเดี๋ยวไปหาเบิ่งน้ำกันครับผมมื้อนี้ก็ออกมาประมาณห้าโมงแล้วครับผม ห้าโมงแลงครับ เดี๋ยวค่อยไปหาไปหาไปหาร่องรอยเบิ่งน้ำกันครับว่าจะมีหม่องใส่บ่ ไปครับผมแต่ว่าไอ้ตอนนั้น ตอนใส่ผมจะใส่เดี๋ยวได้ถ่ายให้เบิ่งจักหลังนะพี่น้อง แล้วก็มื้อเช้าค่อยมายามทีเดียวเลยครับเพราะยามคืนผมจะบอกยามครับเพราะว่าแถวนี้มันก็ อยากอันตรายแน่เนาะพี่น้อง เรื่องอันพ่อใหญ่เพิ่นก็ลงมาฮอดพี่พี่น้องพ่อใหญ่เพิ่น หาอยู่หากินยามคืนครับ ก็เลยบ่อยากออกจากบ้านยามคืนครับผม ไปไปหาหม่องใส่กันพี่น้อง ใส่แล้วพี่น้อง นี่ครับ การใส่จะอยู่ลักษณะนี้แหละครับผม เด้อพี่น้อง กับโมเดไฟครับผม ออกมาหาอยู่หากินหาดักหนูพี่น้องบ่มีคลิปให้พี่น้องรับชมโดนแล้วครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าค่อยมาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องว่าจะเป็นแนวไหนครับผม ไปครับขออนุญาตหาหม่องใส่ก่อนครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม พาพี่น้องมายามกลับครับผม บ่รู้ว่าสมานบ่หมานบ่ฮู้เด้อพี่น้องเดี๋ยวไปมาลุ้นนำกันครับผม วานเอามายี่สิบหลังพี่น้องแต่ว่าใส่ได้แค่สิบหกหลังครับมันบ่มี หม่องจะใส่เนาะ ร่องรอยก็บ่ค่อยมีพี่น้อง ขนาดปลาหกหกเนี่ยเห็นแค่สองลูกเองพี่น้องเอ้ย จักจะมีบ่มีเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมไปครับ ใส่ไว้ใส่นะกู รู้สึกว่าจะใส่ไว้ได้หลังหลังหนึ่งนะพี่น้องอยู่แถวๆนี่โอ้ยนี่ มันเป็นหูเก่าหรือหูใหม่ก็บ่จักพี่น้อง ผมจะบ่กู้เลยพี่น้องผมเลยใส่ไว้นี่เลย เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาลุ้นนำกันอีกครับ ไปไปหลังใหม่ เบิ่งหลังนี่พี่น้อง หลังนี้ก็บ่มาครับ ไปเบิ่งหลังใหม่ครับ หล่นหลังนี้พี่น้อง อืม นี่หูหนึ่งพี่น้องนะ หูเก่าหูใหม่ก็บ่จัก ยังบ่ทันมาครับผม ไปหลังใหม่ครับผม ไปหลังต่อไปพี่น้อง ฮึ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วครับผมโดนแล้วครับคุณเห็นไหมครับ โดนแล้วครับผม ขอเก็บกันครับผม เดี๋ยว เก็บกันครับเก็บกันครับ อืมพี่น้องใส่สวยเลยครับผม อืมว่าแต่ผมมีแต้มมีสวยพี่น้อง สวยเลยครับใส่สวยเลย เมืองเนี่ยกระโพดเสียพี่น้อง กระโพดหายแสดงว่ามีหลายตัวด้วยพี่น้อง นี่เหลือเม็ดเดียวหนึ่งเนี่ยกระโพดหายไปไหนวะ แสดงว่ามีหลายตัวแบบว่าอีกตัวหนึ่งถือแล้วก็กระโพดกระเด็นออกอีกตัวหนึ่งเอาไปครับ อืม เอาเดี๋ยวผมจะหากระโพดมาใส่ไม้ก่อนครับผมผมจะใส่ไปนี่แหละ ขออนุญาตใส่ก่อนครับผมหาเหยื่อมาใส่ก่อนครับ ไปลุนล้างรอบไปพี่น้อง อืม ไม่หยังพี่น้อง เดี๋ยวมันไกลๆมันกันนะ ดักไปปากหูพี่น้อง เห็นแต่ข้าวโพด กลับหายพี่น้อง กลับหายครับผม โอ้ย ม้วนกลับหายพี่น้อง ลั่นพลาดครับ มึงเนี่ย โอ้ยมันแต่เสียดายแห้งแต่ อยู่ปากหูเลยพี่น้องนะ โอ้ย โอ้ยถือว่าจังพี่น้อง อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไว้ไหมครับผม มันถือว่าจังครับ อืม เสียดายเสียดาย ขออนุญาตใส่ก่อนครับผม หาหนูบ้านผมหายากยากเลยพี่น้องมันบ่ค่อยมี <coughs> บ่ทันมาให้กันครับ ไปหลังไม้ครับผม หาอยู่หากินหนูนี่หายากอีหลีครับ นี่ก็บ่ทันมาครับ ไปหลังไม้ครับผม นี่ก็บ่ทันมาพี่น้อง ใส่ไว้นี่ละเดี๋ยวมื้ออื่นเฮาต้อง มายามอีกครับผม มันบ่มีหม่องใส่เราต้องใส่ไว้นี่ครับ ไปหลังต่อไปครับผม ลุ้นลุ้น นี่บ่ทันมาพี่น้อง บ่ทันมาก็ปล่อยไว้นี่แหละครับ หกคักหกเนี่ยเฮ้ย นี่ก็บ่ทันมาครับผม ปล่อยไว้นี่แหละครับ หากินยากกินซ่าแท้ หนูนี่ อืมบ่ทันมาพุ่น ไป เหลืออีกจักหลังนี่ ประมาณสองหลังนะพี่น้อง จะหมดแล้วละ หกปานดงเสืออุ้ย คักขึ้นแน่แท้ ใส่ละใส่ไว้ใส่ละ ชี้ ยังบ่ทันมาครับ เอ๊ะหลังต่อไปครับ อีกสองหลังสุดท้าย เอ้ย อันนี้ก็บ่ทันมานี่ ใส่ไว้นี่แหละ นี่หลังสุดท้ายอยู่ปากหูพี่น้อง นี่ เนาะพี่น้อง ปากหูเลยครับ หูแง่นี่ โอ้ยบ่แง่แล้วพี่น้อง เอ๊ะ เช้านี้ก็มีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต๊ะคนบ้านเด้อเป็นกำลังแรงใจกันและกันครับผม เราเนี่ยบ่าวต๊ะคนบ้านขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับได้แต้มเดียวพี่น้องได้แต้มเดียว ยังดีครับบ่เหี่ยวครับผม